เหลือตัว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  ว้าว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งที่พัดมีตัวหนึ่ง
ดูมันตัวเกาะพี่
หมดหมดหมด
โอ้โอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Renetti นะครับปืนพก ทำยังไงให้รัวนะครับแล้วก็ ยิงมัน นะครับตอนนี้นี่ กำลังมาเลยครับปืนพกยิงรัวนะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาปรับตรงในส่วนของ loadout ก่อนนะครับ ก็ครับปืนพกก็มีหลายแบบนะครับทีนี้ผมเลือกใช้ Renetti นะครับที่มันจะรัวสุดๆก็เลือกมานะครับแล้วก็มาที่ gunsmith ทีนี้อันนี้เป็นแบบ เดิมๆนะครับ แล้วก็ทำรัวแล้วก็วันนี้ผมจะมาใส่ perk Akimbo นะครับก็คือ เป็นปืนคู่นะครับ ถือ2มือเลยนะครับ เวลายิงก็คือคลิกเมาส์ซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆนะครับผม อันดับแรกเราก็ต้องทำให้มันรัวนะครับเราก็ใส่บาเรลก่อนนะครับ ก็เป็น MK3 นะครับเราเลือกเป็นที่เป็นตัว Burst Mode Burst Mod นี่นะครับ เลือกเข้ามานะครับแล้วก็ perk นะครับผม เลือกเป็น Akimbo นะครับผม อันเนี้ยก็รัวและคู่ละทีนี้ trigger นะครับ ก็ใส่เป็น lightweight นะครับเห็นไหมครับว่า fire rate เป็นสูงมาก ในบรรดา3อันนี้นะครับ ใส่ lightweight trigger เข้าไป นะครับส่วนอีก2อันอีก2สล็อต นะครับเราจะเลือกนะครับแต่ว่า ใส่เป็น27 round max นะครับคือ27 นัดต่อ mag อีกอันนึงแล้วแต่ถนัดนะครับว่าบางคนจะใช้ laser optic นะครับหรือจะใส่ rear grip หรือว่า muzzle นะครับผมเลือกเป็นใส่ muzzle แล้วกันนะครับ ผมก็จะใส่เป็นตัว อะไรนะ Desperado Pro Compensator นะครับเพื่อลดแรงถีบมันหน่อยนะครับ recoil มันได้ต่ำลงหน่อย control ง่ายนิดนึงนะครับไม่งั้น ดีดกระจุยกระจายนะครับ ก็เลือกตัวนี้ของผมเนี่ยแต่งประมาณนี้ นะครับ พอแต่งเสร็จปุ๊บก็ เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ไปดูกันนะครับว่า มันจะรัวขนาดไหนส่วนอย่างอื่นนี้ก็เลือกตามสบายนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดแค่ Renetti Akimbo เฉยๆนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูใน gameplay กันนะครับว่า มันจะรัว ขนาดไหน
You handled yourselves well. Report.